ชาวเน็ตเห่แซวฉากนี้ในละครเภตรานฤมิตโป๊ะแตกดูรู้เลยว่าจัดแสง เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่อง 7 HD ที่มีแฟนคลับคอยติดตามเกาะขอบจอรอดู อย่างเรื่อง เภตรานฤมิต นำแสดงโดยคู่จิ้นสุดฮอตอย่างมุกดานรินทร์รักและไมค์ภัทรเดชล่าสุดวันที่ 17 เมษายน ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพหนึ่งในฉากของละครเรื่อง เภตรานฤมิต แต่ดูเหมือนว่าฉากนี้จะมีการจัดแสงทะลุเข้ามาที่หน้าต่างแบบโป๊ะแรงมาก โดยข้อความจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ X เขาดังกล่าวได้เขียนข้อความว่า เลิกจัดแสงให้รู้ว่าจัดแสงได้ไหมช่อง 7 55,555 ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น